นี่ส้มเจ้าเฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ มามามา
เจ้าคือเลอะจังซี่เสื้อผ้าเจ้า
ว้าย
สิได้ซักได้บ่ล่ะนี่
โอ้ยจักก็ต้องได้แล้วเนาะ
โอ้ปลาหยังแน่ล่ะนี่
มีทุกอย่าง
ไปสูบบ่อมาพี่น้อง
สูบบอมาเบิ่งนี่พี่น้อง
ปลาเสียมไหมปลาเสียมปลาเนื้ออ่อน
อ่อนหมอเมื่อกี้อยู่ไสพ่อ
ปลาเสียข้างหลังได้บ่
พี่น้องเดี๋ยวสิมกเด้อสิมกไปสู้พี่น้องกิน
ปลาเนื้ออ่อน พี่น้องมันบ่ได้หลาย เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาซิวตัวงามอยู่ปลาซิวหลายปลาใหญ่บ่หลาย ไปสูบบัวพี่น้องไปสูบสานี่ก็พ่อก็มีแต่รุ่นนี้แหละงามปีที่แล้วหลายครับพี่น้องปีที่แล้วเอ้ยครับปีที่แล้วนี่แค่ขนาดไปตึกเอาซื้อปีที่แล้วนี่
จนหาวแล้วเนาะ
ได้หลายได้หลายก็นี่อีก
ปีนี้ไม่มาหาวเลย
ปีนี้บ่มีปลาพี่น้องเขาเจ้าเจ้าของเขาเจ้าหลายเขาเจ้าเอาไปกินเบิด
แยกปลาก่อนพี่น้องอันนี้ก็สิมก มกไว้มกใส่ตู้เย็นไว้ไปสู้ลูกสู้เต้ากินอยู่บ้านเฮาหมดแล้วพี่น้องอันนี้ก็ปลาขะแยงเดี๋ยว
เอาปลารสก็มีเด่น
ปลารสไว้ให้
อืม
พวกปลาขะแยงอย่างนี้ก็สิเมียนเฮ็ดไว้
จับดีๆได้อเจ้าปลากระแยง
ฟิตไว้ไปแกงใส่น้ำไม่ดองพี่น้องมีคาหมดไปหอดพุ่นพี่น้องเลยไปสองสามเทื่อพุ่นนี้ปลาขาวน้อย
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
สิมกพี่น้องเดี๋ยวสิมกสู้พี่
ปลาเข็งไปเบิ่งปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งปลาหมอตัวใหญ่ๆปลาดุกปลาดุกหน้าพี่น้อง
สมมุกสมมุยแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหัวปลาคอตัวนี้นะ
สลอซับตึกไม้
ปลาดนี่ตัวใหญ่พี่น้องคองามๆนี่แหละปลาคอตัวละโล2 โลประมาณนี้แหละเจ้าก็เฮ็ดสะอาดดีจังเลยสอง
เออสะอาดแล้วสิมกเลยยังไงสิมกเลยปรุงเครื่องมกเลยเป็นให้มันสะอาดเลยล้างอีกจักน้ำนึงเอาให้มันงามเลยดิพี่
โอ้ งามเลยครับ เอ้า เบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งปลาซิว ปลาซิว งามครับปลาซิว ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับ บ่ได้ให้เบิ่งตอน
ลงสา
ลงสา คาจับปลาอยู่ บ่มีผู้ใดจับกล้องให้ <laughs> เอาละครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ บ๊ายบาย